สวัสดีครับ มาทุกวันเลยครับสำหรับฝนครับ ตอนนี้ 4 โมงเย็นก็ตกแล้วครับ ตกปรอยๆนะครับ ที่นี่นครพนมนะครับผม รอยต่อกับสกลนครนะครับ ฝนตกทุกวันนะครับ ตอนนี้น่าจะเข้าหน้าฝนแล้ว ฝนมาเร็วครับปีนี้ ดูบรรยากาศต้นไม้ผมเขียวชอุ่มพุ่มไสวเลยครับผม พอฝนตกมองไปทางไหนก็เขียวหมดเลยครับ หมูแมกไม้นะครับบ่อโคกหนองนาผมก็ เขียวละน้ำขึ้น นะครับปลา อยู่สบายแล้วปลานะครับผม นี่ก็เป็น หลังบ้านนะครับเพื่อนๆไปชมบรรยากาศหลังบ้าน ฝนตกครับตอนนี้ ปล่อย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  ตกคำต้นบักฮุงผมพี่น้อง บักฮุงเป็นหมากดกดกคนนะแต่ปลายจนหอดข้างล่าง เอานี่แหละครับโอ้ได้บรรยากาศดีเลยฝนตก สายฝน ผ่านหน้ากล้องพอดีเลย4 โมงตรงครับตอนนี้ 16 นาฬิกาแล้ว บรรยากาศสุดแสนจะโรแมนติกครับพี่น้อง ฝนตก ไม่ร้อนเลยครับวันนี้ฝนตกสบายเลย บักฮงบักหอยกับ ได้การเลยได้น้ำได้ท่า เป็นสบายเลยครับ คนก็ไม่ร้อนนะครับพี่น้อง นะครับหลังจากไปทำงานมาครับวันนี้ ก็พาเพื่อนพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศฝนตกหลังบ้าน เสียดายมันมีกบมีเขียดคือบ้านอื่นเพิ่นครับ มีหลายๆนี่ว้าสิไปการเลย บ่ค่อยมีครับบ้านผม อึ่งกับบ่มีครับ อึ่งส่วนมากจะอยู่ทั้งคู่ ตอนนี้บ่มี มีบ่กี่ตัวมาห้องอยู่แต่เก่ากับ คนจับมันไปซ้ำ ตัวเหลือเลย ว่าจะทำคอกหมูป่าก็ฝนตกสงสัยสิบ่ได้เฮ็ดแล้วพี่น้องนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก่อน หาเสามาทำดีๆ เลี้ยงหมูป่าสักสองตัวสักคู่หนึ่ง เจอมะละกอพันธุ์เดียวกันกับพันธุ์นี้นะครับ นี่ นี่ครับ พันธุ์นี้ ดูครับ ก้านยาวๆ เอาเป็นทุเรียนก้านยาวนะครับ แล้วมีอีกต้นหนึ่งครับ กำลังออกลูกเลยนะ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูก่อนเนาะ ในเบิ่งกล้วยน้ำว้าตัดมาแล้วนะครับ ต้นหนึ่ง อีกต้นกำลังแก่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวก็คงได้กินกล้วยสุกอีก นี่ครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ อันนี้ต้นนี้กำลังโตครับ ยังไม่แตกหน่อ นี่นะครับ มาดูมะละกออยู่ใกล้ๆ นี่ ใหญ่อีกต้นหนึ่งแล้วครับพี่น้อง เนี่ยออกมาอีกแล้วครับ ผมซักผ้า เครื่องซักผ้าอยู่ตรงนั้นพอดี ได้น้ำได้ท่าเลย ใหญ่ไว แต่ว่าต้นของเขาก็เคยโดนเครื่องตัดหญ้าผมตัดขาดไปทีนึงแล้วครับ แตกใหม่ด้วยนะ ออกหมากอีกแล้วครับ ได้การ บักฮุ่งนี่มักคักกับดินลูกรังนี่ ส่วนพะยูงผมก็ลืมตาอ้าปากได้แล้วพะยูงผม ช่วงใบร่วงนึกว่ามันสิตุยเย่ครับพี่น้อง มันเป็นการทิ้งใบมันเนาะ หน้าแล้ง ตอนนี้แตกยอดขึ้นใหม่แล้ว ปีหน้าก็คงจะต้นใหญ่ขึ้นนะครับ ได้ฮ่มได้หยังไป ปลูกไว้นะครับ ไม่เสียหลาย ปลูกต้นไม้อย่างน้อยๆ นะครับ ก็สร้างอากาศดีๆ ให้กับโลกนะครับผม ได้ประโยชน์จากการคายออกซิเจนนะพี่น้องเนาะ นะครับ บ่อเลี้ยงปลาผมก็ยังมีปลาอยู่นะครับ <coughs> ซื้ออาหารปลาดุกมาใหม่ยังไม่ได้เปิดเลยครับตอนนี้ อันเก่ายังบ่เบิดนะ ยังให้อาหารเก่าอยู่ ฝนตกรินพี่น้องเอ้ย สิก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  ถืกใจควายแล้วครับ แบบนี้ควายมักกินหญ้า ฝนตกริน งัวนี่บ่จะถืกใจปานใด วัวก็จะวิ่งเข้าบ้าน ให้เห็นตรงเห็นประกายน้ำผ่านหน้าจอ ได้ฟีลขนาดพี่น้อง เสียงฝนก็ปกแป๊กปกแป๊กปกแป๊กสลังคา วันนี้ช่างไม่ได้เข้ามาทำงานครับผม ช่างไปหว่านข้าว <laughs> ฝนตกเขาก็เฮ็ดนา หว่านข้าวหว่านนา สะออนบักหุ่งดกพี่น้องเอ้ย แล่นไปโคกหนองนาบ้าง มุมนี้ก็สวยครับ มุมนี้ก็สวย ต้นมะพร้าวก็ชุ่มฉ่ำไปอีกวันหนึ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งบักหุ่งต้นนี้ครับ ต้นใหญ่ผม ได้กินทั้งสุกทั้งดิบ ไปหลายลูกแล้วครับต้นนี้ คักขนาด อยากย้อนแสงเนาะ ตรงนี้ ได้อยู่ ได้อยู่ ดูนะ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ออกลูกใหม่เรื่อยๆ ปลูกเลยครับ สนุกกินพี่น้องเอ้ย สนุกกินครับ สนุกกิน ฝนตกอีกแล้วนะครับ บรรยากาศสุดคลาสสิก เอาละนะครับ เราจะจากไปพร้อมกับมะละกอจุ่มนี่แหละครับ หรือบักหุ่งต้นนี้นะครับผม หน่วยใหญ่งามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ รายงานสภาพอากาศนะครับ นครพนมวันนี้ครับ ขอบคุณครับ ช่วงบ่าย 4 โมงครับ แต่มันตกมาโดนแล้วครับ แต่บ่าย 3 หมดแล้วครับ ฝนตกปรอยๆ ปรอยๆ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ